ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับข่าเป็นโรค มีท่านผู้ชมทางบ้านว่าให้ เฮ็ด เบิ่งข่าเป็นโรคแหน่ มื้อนี้ผมก็ สิได้มาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่า เราต้องใช้ อิหยังแก้แหน่ เกิดจากหยังจั่งสิเป็นโรค และวิธีแก้ ครับนี่ข่า ที่มันเป็นใบไหม้ ใบไหม้แบบนี้ นี่ผมเป็นใบไหม้ครับ นี่เป็นใบไหม้ก็คือ ฝนครับ ฝนตกช่วงฤดูฝน มันจะเป็นแบบนี้แหละ แบบนี้บ่ตายครับ เป็นใบไหม้ซื่อๆ มันจะเป็นใบบ่งาม แบบนี้สามารถเอาไปปลูกได้ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งครับ ผมแนะนำบ่ให้ควรเอาไปปลูก มันสิเป็นจั่งซี้ครับนี่ มันสิตาย กลางกลางเหง้าเลยครับนี่ เห็นบ่ครับมันสิเป็นเหลืองๆตายกลางเหง้าคันเอาไปปลูกก็ตายคือเก่าครับนี่ นี่ครับเหง้าหนึ่ง เอาไปปลูกก็ตายคือเก่า เกิดขึ้นมาสองสามหน่อตาย แต่ว่าแบบใบไหม้ปลูกได้ครับ แบบนี้บ่มียาแก้ครับนี่ แบบตายแบบนี้บ่มียาแก้ แต่ว่าแบบนี้มีอยู่ครับนี่ มันเป็นแต่ช่วงฤดูฝนซื่อดอกครับ เป็นใบไหม้ ของผมนี่บ่ได้ฉีดยามาเป็นเดือนแล้วครับ เพราะว่า ผมขุดก็เลยบ่ฉีด ปล่อยไปเลย มันก็เลยเหลืองเป็นใบไหม้ไปเลย นี่ของผมก็เป็นโรคหลายอยู่ครับนี่ ตัวนี้ก็แม่น มันจะเป็นหัวเน่าเลยครับ หัวเน่ากลางเหง้า ข่าเป็นโรคมีอยู่สองประเภทนี่แหละครับ ตายเหง้า กับใบไหม้ครับ โรคแบบนี้บ่บ่เป็นหยัง ข่าบ่เป็นหยังครับ หัวยังดีคือเก่า แต่ว่าใบมันไหม้ซื่อ สำหรับยาที่แก้ก็ ผมใช้อยู่เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ ยาเชื้อราล่ะครับ เชื้อรากับยา ยาติว่า ป้องกันโรค ฉีดแล้วเห็นผลไวครับ นี่ผมบ่ได้ฉีดซื่อๆ เพราะว่าผมขุดแล้ว ฉีด ประมาณสองอาทิตย์ก็หายครับ แต่ว่าใบแบบนี้สิบ่หายครับนี่ ใบแบบนี้ก็สิ โรยลงเลย แต่ว่าใบขึ้นใหม่นี่มัน มันก็สิบ่ บ่ไหม้ มันก็สิเขียวงามครับ มันถอดยอดขึ้นใหม่มันก็สิเขียวเลย แต่ว่าใบแบบนี้ก็คือ โรยลงเองมัน เพราะว่ามัน มันไหม้แล้วครับ เชื้อรามันเข้าแล้ว ส่วนหลายก็เป็นช่วงฤดูฝนนี่แหละครับ ฤดูแล้งฤดูหนาวบ่เป็นหยัง คันฝนตกใส่นี่เป็นเลยล่ะครับนี่ ผมก็ฉีดอยู่ สามเทื่อครับ ตั้งแต่น้อยจนฮอดแปดเดือน บ่ได้ฉีดดู๋ครับ แต่ว่าเห็นใบไหม้ก็ฉีด คันบ่ไหม้ก็บ่เป็นหยังครับ ปล่อยไปเลยก็ได้ ยา ฆ่าหนอนเราก็ใส่ไปนำ ยาลงหัวก็ใส่ไปนำครับ เพื่อเราสิขยายหัวให้มันใหญ่ใหญ่ ถ้าจะเอาพันธุ์ ถ้าจะเพาะพันธุ์ปลูกต่อน่ะก็ บ่ต้องฉีดครับยาขยาย เพราะว่ามันเป็นการ หัวใหญ่แล้วก็ ยามเราไปเอาไปขยายแล้วมันสิ มันสิตายไวครับ บ่คือแบบเราบ่ต้องขยาย ปล่อยแบบธรรมชาติ ใส่แต่ปุ๋ย ฉีดแต่ยาซื่อซื่อ ยาลงหัวบ่ต้องใส่ครับ ครับ คันมักคลิปนี้ก็ กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำด้วยครับ ผู้ที่ติดตามอยู่แล้วและผู้ยังบ่ทันได้ติดตาม สำหรับยา ฆ่าใบไหม้ฆ่าเป็นโรคครับ ขอบคุณครับ